ทำไมคุณถึงต้องตั้งเป้าหมายนะคะ เพราะว่าเป้าหมายอ่ะมันจะมาสร้างคุณไง ตอนแรกอ่ะเหมือนกับว่าคุณอ่ะจะต้องคิดหนักมากเลยว่าจะต้องตั้งเป้าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ปีนี้จะได้เงิน 10 ล้าน แล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่มันจะสอดคล้อง เพื่อที่มันจะเหมาะสมกับเงิน 10 ล้านที่เราได้นะคะ ความสามารถอะไรที่เรามีทรัพยากรอะไรที่เรามีนะคะ แล้วเราลงมือทำมากน้อยขนาดไหน เพื่อที่มันจะแมทช์กับเป้าหมายที่เราตั้งนะคะ เราตั้งเป้าเพื่อที่เป้าหมายนั้นน่ะมันจะกลับมาสร้างเรา มันจะกลับมาสร้างชีวิตเรานะคะ เหมือนกับว่าเรามีทิศทาง มีเข็มทิศในการที่จะเดินไปทีละก้าวทีละสเต็ป เราลงมือทำทุกๆวัน ทุกๆวัน อย่างต่อเนื่อง อย่างโฟกัส อย่างแน่วแน่ อย่างมีปณิธาน อย่างแบบเอาจริงแบบไม่เลิกจนกว่าจะประสบความสำเร็จ และวันนั้นที่มาถึงนะคะ เป้าหมายมันฮิตเรียบร้อยแล้ว 10 ล้านคุณตั้งไว้แล้ว คุณได้รับมันเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายเหล่านั้นน่ะ มันก็จะกลับมาสร้างคุณ สร้างไลฟ์สไตล์ สร้างวิถีชีวิตของคุณ สร้างชีวิตของคุณ ชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ อะไรที่คุณอยากจะนำเงินที่เป็นเป้าหมายของคุณนั้นน่ะ ไปสร้าง ไปซื้อ ไปจัดการจัดสรร ลงทุนต่อยอด นี่แหละมันถึงสำคัญมากๆในการตั้งเป้าหมาย แต่คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าตั้งทุกปีเลย ตั้งตลอดเลยเป้าหมายเนี่ย ก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาจริงเอาจังกับมัน และเป้าหมายของคุณอ่ะ มันจะต้องสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนจิตวิญญาณ จิตตัวในของคุณอ่ะ ให้มันแบบตื่นเต้น ให้มันแบบฉันไม่ทำไม่ได้อ่ะ คือไม่ใช่ตั้งแบบตั้งลอยๆ ไม่ทำช่างมัน จะเกิดเมื่อไหร่ก็ช่างมัน ไม่สนใจ คือถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าหมายแบบนั้นนะ ตั้งแต่เกิดจนคุณตาย คุณก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนที่เขาประสบความสำเร็จ และคนที่เขาประสบความสำเร็จใหญ่ๆนะคะ เขาจะตั้งเป้าหมายแบบสั่นสะเทือนจิตวิญญาณของเขา และเขาจะสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ย เขานอนไม่หลับ ถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ย เขาจะกระวนกระวายใจ ถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ย เขาจะไม่สามารถที่จะกินข้าวกินน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องลงมือทำก่อน เพราะว่าเขามีความสุขในการที่จะลงมือทำ ในการที่จะเห็นตัวเองเจริญเติบโตกับเป้าหมายของตัวเองที่ทำไว้ ก้าวไปทีละสเต็ป ก้าวไปทีละขั้น สำเร็จไปทีละเล็กละน้อย สะสมจนมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเขานะคะ โค้ชอยากจะฝากกับทุกๆคนเลยที่ตั้งเป้าหมาย ลองไปสำรวจเป้าหมายตัวเองใหม่ แล้วก็ลองถามจิตตัวในคุณดูนะคะ ว่าคุณสั่นสะเทือนขนาดไหนกับเป้าหมายของคุณ ถ้าเป้าหมายนั้นมันสั่นสะเทือนจิตวิญญาณของคุณได้จริงๆอ่ะ ยังไงยังไงซะ คุณก็ประสบความสำเร็จ และก็สนุกกับการทำมันแน่นอนค่ะ